ครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ มีเข้าใหม่อีกครับหนึ่งคันครับผมคันนี้วันนี้ จะเสนอเป็น Kawasaki Z400 ครับผมคันนี้เป็นสีแดงดำครับผม สวยๆเลยครับคันนี้ คือตำหนิไม่มีครับ ส่วนมากตำหนิที่ร้านแต่ไม่ค่อยมีครับผมมายังไงขายอย่างนั้นครับ สวยมากครับ ดูเครื่องใสๆเลยครับผม ดูครับ จานเบรก สวยมากครับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าอยากได้ถ้ามาคุยก่อนได้ครับ จะสดจะผ่อนคุยกันได้ครับผม สวยมากครับคันนี้ ครับ Kawasaki Z400 สวยมาก เดิมๆครับ เดิมๆทั้งคัน คันนี้เดิมๆเดิมจริงๆครับคันนี้ เดิมๆสวยมากครับ สวย สเตอร์โซ่ ไม่กิ๊บ เครื่อง สอบถามได้นะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าอยากได้ครับผมทักมาคุยกันได้ครับ จะสดจะผ่อนคุยกันได้ครับผมสดมีส่วนลดให้อีกครับผมมีบริการจัดส่งถึงที่ครับ คุยกันได้ สวยมากครับคันนี้ไม่มีตำหนิครับคันนี้ เดิมๆทั้งคัน สวยมาก มาดูไมค์กันนะครับผม คันนี้ไมค์พันเดียวครับ สวยไหมครับพันเดียว ไม่มีร้านไหนหาได้ แต่ไปในช็อปหามาได้ครับผม สวยมาก ราคาคุยกันได้ครับ สามารถทักสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ พี่ผ่อนยังไงออกยังไงใช้เอกสารอะไรบ้าง ทักมาสอบถามก่อนได้ครับผม สวยมาก ครับ สวยจริงๆคันนี้ บอกเลยว่าใครได้ไปนี่คุ้มเลยครับ เหมือนสภาพเหมือนมือหนึ่งครับผม ดูยางครับ ยังเหลือๆหรอครับยาง สวย สภาพมือหนึ่งเลยครับผมใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากเลยครับ มันมีครับมี ตำหนินิดหน่อยครับผม สวยจริงๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจทักแชทผมมาคุยได้ครับ จะสดจะผ่อนคุยกันได้ครับผม ร้านอยู่สมุทรสาครครับ มหาชัยพระราม2ทักมาสอบถามได้ครับผม เข้ามาดูที่ร้านได้เลยครับ เพิ่งเข้าใหม่10 กว่าคันครับผม สวยมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม